สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้อง FC ทุกท่านค่ะ วันนี้แอดนำแนวทางเลขรัฐบาลไทย ประจำวันที่ 1 สิงหาคม 2563 นะคะ ชุดแรกก็จะเป็นชุดของแอดแม่น้ำหนึ่งนะคะสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยงวดวันที่ 1 สิงหาคม 2563 แม่น้ำหนึ่งก็ได้ให้แนวทางมาแล้วนะคะ มีทั้งเลข 3 ตัว เลข 2 ตัว และชุดอัดหนัก และตัวฟันนะคะ เลข 3 ตัวแม่ให้ก็จะมี 781 นะคะ ชุดอัดหนักแม่ให้ก็จะมี 81 นะคะ และแม่เน้นที่เลขฟัน ฟันขาดที่เลข 1 ไปเลยนะคะ และแนวทางที่ลืมไม่ได้ยังจัดไว้อยู่นะคะ ก็จะเป็นแนวทางที่แม่ให้ไว้ตอนรักษาสุขภาพที่โรงพยาบาลนะคะ โดยแม่น้ำหนึ่งได้โพสต์ใน Facebook ข้อความว่าชอบจริงๆเข้าโรงพยาบาล ความดันต่ำจะได้กลับบ้านไหม เลขที่ห้อง 928 นะคะ ถามกันเยอะมาก ส่วนรัฐบาลไทยจะลงให้วันเว็บเปิดค่ะ ที่อื่นปลอมหมดนะคะ งวดนี้ล่าลอตเตอรี่กันไว้เลยค่ะ เลข 12 และเลข 21 นะคะ อันแน่ๆค่ะ ชุดนี้จัดเลข 3 ตัวได้ 928 นะคะ เลข 2 ตัวจัดได้ก็จะเป็นเลข 12 และเลข 21 นะคะ ชุดนี้ก็จะเป็นแนวทางอีกชุดหนึ่งนะคะ ค่ะ ต่อไปเป็นแนวทางเชฟต้นคนเชียงใหม่นะคะ เชฟต้นก็ให้แนวทางมา 2 ชุดนะคะ ชุดละ 3 ตัว มีแนวทางตัวไหนบ้าง เราไปชมกันเลยค่ะ เชฟต้นได้โพสต์ใน Facebook มีข้อความว่าเอาไปหาซื้อรัฐบาลก่อนนะครับ 2 ชุดเน้นๆ เลข 3 ตัวก็จะมี 676 นะคะ แล้วก็จะมี 674 ค่ะ ผมให้ฟรีไม่เคยเรียกร้องอะไรนะครับผมไม่เคยเรียกเก็บเงินจากใครนะครับผม ให้แบบนี้มาตลอดครับ ชุดแนวทางของเชฟต้นก็จะมี 2 ชุดเน้นๆนะคะ จะเป็นเลข 3 ตัวนะคะ ก็จะมีเลข 676 แล้วก็ชุด 674 นะคะ อันนี้ก็ถือว่าอีกชุดหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ ค่ะ และทั้งหมดเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ เราไม่สนับสนุนการเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นค่ะ และทางช่องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ หากชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ